ครับวางปั๊บ ดึงแล้วครับลองดูครับ ปลาดึงหรือน้ำดึงครับ อ้าวเงียบไปแล้ว ดึงอยู่ครับยังดึง ครับวางปั๊บกินปั๊บกำลังแต้มแรกครับผม ดึงอีกแล้วคันเดิมครับคันที่สองคันกลางครับผม ดูครับ ว่าน้ำหรือปลาที่ขว้างปั๊บก็กินปั๊บเลยครับ มีดึงอีกแล้วครับ ดึงหลอกหรือเปล่าหรือน้ำดึงไม่แน่ใจแล้วลองดูครับผม ครับสวัสดีครับนานาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่ชอบในเกมกีฬาการตกปลาทุกท่านมัน นี่ Scorpion Fishing ก็พาท่านมาออกหมายเช่นเดิมครับ เมื่ออาทิตย์ก่อนก็ไปออกครับแถววังบัวทอง บางวันก็เข้าบางวันก็เงียบครับผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับผม คราวนี้ลองมาแม่น้ำปราจีนบุรีเช่นเคยครับ ก็ตรงข้ามหาดทรายทองครับแต่ย้ายจุดลองเปลี่ยนจุดมาลง แถวบ้านร้างดูบ้างครับจะเป็นยังไง ก็จะมีตัวให้นานาได้ชมไหมครับเหมือนเดิมครับวันนี้เหยื่อหัวขมำแล้วก็ สมหัวเชื้อ น้ำส้มครับ ของหัวขมำเช่นกันครับผมอย่างละหนึ่งครับผม หัวเชื้อหัวขมำหนึ่งถุงขนมปังหนึ่งถุงลำหนึ่งถุงแล้วก็ นี่ครับ ใส่ไปแทนน้ำคนๆไปครับดูที่วันนี้จะได้กี่แต้มครับแต่ที่ก่อนเปิดกล้องก็จัดไปแล้วครับฟางปั๊บกินปั๊บเลยครับปลากระมังหนึ่งแต้มครับ ก็เดี๋ยวลองลุ้นกันจะมีตัวป่ะครับ ก็ ช่วงนี้ก็เงียบๆครับฟังน้าๆที่มาตกก็ไม่ค่อยเข้ากันครับช่วงนี้ไม่เป็นไรครับ อยากตกครับผม เข้าไม่เข้าก็มานั่งลุ้นกันครับผม เดี๋ยวลองไปลุ้นกันครับวันนี้จะเป็นยังไงไปครับภาพหมายวันนี้ครับน้ำค่อนข้างไหลแรงครับผม วันนี้เราลงเบ็ดไปห้าคันครับเริ่มมีดึงครับมีดึงครับพร้อมกันไม่รู้ว่าน้ำหรือ น้ำไหลหรืออะไรเสียงกิ้งก้างกิ้งก้างครับภาพหมายครับผม ครับ ทางลงมาครับผมเช่นเดิมครับแนวลำน้ำก็มีตาข่ายขวางครับ ปลาก็ขึ้นลงยากลำบากครับ จะมีก็คงแค่เวิ้งเวิ้งที่อยู่ในเวิ้งเนี่ยครับผม ธรรมดาจะไปตกฝั่งทางนู้นนะครับเวิ้งนู้น มีน้าน้ำมาลงแต่เช้า คนหนึ่งครับผมก็เดี๋ยวลองมาเปลี่ยนจุดดูตรงนี้บ้างครับจะเป็นยังไงน้ำไหลแรงครับดึงคันเบ็ดสายไปนู้นแล้วครับผมเดี๋ยวลองลุ้นครับผมคันสองครับมีดึงครับ ไม่รู้ดึงหลอกหรือเปล่าครับผมเงียบอย่างเงี้ย กลางครับ หรือว่าน้ำดึงหรือปลาดึงครับผม ดึกดึกดึกรอดูก่อนครับ ให้ดึงลงไปเลย เพิ่งขว้างตะกี้ครับผม ขว้างปักกระตึกตึกไม่รู้ว่ามันกิ่งหรือว่าปลาดึง โฉบ เงียบไปแล้ว ครับกระมังมาแล้วครับ ปลาปั๊บกินปั๊บเลยครับผม นึกว่าน้ำตอนนี้เวลาเก้าโมงครับสองแต้มครับปลากระมังปลากระมังที่จ่อยครับ <laughs> ตัวเล็กลงเรื่อยครับ วันนี้จะถึงเที่ยงหรือเปล่าครับวันนี้เอาเหยื่อมาน้อยครับ นึกว่าน้ำจะนิ่งน้ำวันนี้ไหลแรงครับผมเหยื่อหมดเร็วครับผม ก็เหลืออีกครึ่งถุงไม่น่าจะถึงเที่ยงเหยื่อหมดก็ต้องกลับครับวันหลังมาแก้มือใหม่ครับ เดี๋ยวลองดูครับวันนี้จะเป็นไง ไปลุ้นกันครับผมในเหยื่อชุด ที่เหลือจะได้ใหญ่ๆ มาเพิ่มเติมบ้างเปล่าครับ ไปลุ้นกันครับดึงๆหลายรอบแล้วครับไม่รู้อยู่หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูครับผม สภาพตอนสิบโมงครับผม หน้าครับ มีต่อน้ำรถผุดขึ้นมาแล้วครับ น้ำรถแต่ไหลค่อนข้างแรงครับผม น่าใช้ตะกร้อลูกใหญ่ๆขว้างตุ้มลงไปยังกิ้งมาถึงนี่เลยครับผม ตะกร้อลูก เล็กไปหมดเลยครับผมไปรวมกันหมดแล้วครับผม จะได้ตัวเพิ่มเมื่อตอนนี้มีสองแต้มกำลังไซ เล็กสองแต้มเลยครับผม ลองลุ้นกันสักพักหนึ่งครับผมเหยื่อหมดก็เพ่นแล้วครับ อากาศก็ครึมๆขมุกขมัวครับคล้ายฝนจะตกครับผม ทางนั้นก็มีตะข่ายครับกั้นขวางกันหมดแล้วครับลำน้ำปลาก็ขึ้นลงลำบากแล้วครับผม ลุ้นครับผม เลยครับผมคันเดิมติ๊ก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 อีกแล้ว ดึงมาตะกี้ก่อนมันหลุดครับผม ไปยกแล้วกำมังไซโบอยู่นี่ก็ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก ยังว่าปลาไม่ค่อยกินไก่ขว้างไปไกลๆนี่เงียบหมดเลยครับเดี๋ยวลองขว้างไกลๆดูนี่ขว้างไกลๆปลาเริ่มเข้า ปลาไม่รู้ปลาอะไรครับผม ปลาแปะหรือปลาอะไร คล้ายๆอย่างกับปลาทูเลยครับผม นะตอนนี้เวลาประมาณห้าโมง กว่าๆครับ น้ำเริ่มนิ่งครับเท่าที่สังเกตดูตะกี้นี่ตรงที่นั่งนี่มันเป็นทางปล่อยน้ำ มาจากฝั่งตรงข้ามถนนฝั่งนู้นครับเป็นน้ำที่จากทุ่งนาเป็นร่องน่าจะเป็นอุโมงค์หรือเป็นท่อน้ำใหญ่โผล่มานี่ครับ ไหลบุบบุบน้ำแรงตั้งคันเบ็ดไม่ได้นะครับเมื่อเช้า ตอนนี้เริ่มนิ่งครับห้าโมงน่าจะหยุดปล่อยหรืออะไรมาหรือปิดประตูน้ำนะครับ น้ำเริ่มนิ่ง เบ็ดเริ่มนิ่งแล้วครับผม ปลาก็สามแต้มเอากระมังสองแต้มนั่นแหละปลาอะไรปลาปีบหรือปลาแปบอะไรตัวหนึ่งครับผม ก็มีมากวนติ๊กๆที่กับเป็นมาเป็นกระมังครับผม ดึงมาหลุดบ้างอะไรบ้างยังไม่มีใหญ่ๆมาดึงเลยครับแต่นี่เราลองลองดูสัก ชั่วโมงเหยื่อหมดก็เพ่นแล้วครับผมเหลืออีก หน่อยนึงครับผม ดูที่ว่าช่วงน้ำนิ่งๆสัก เที่ยงบ่ายจะเป็นยังไงครับถ้าเหยื่ออยู่ถึงนะครับเผื่อจะมีใหญ่ๆ ปุดปัดเข้ามาบ้างครับเมื่อเช้านี้ไม่ได้เลยครับน้ำแรงครับ เบ็ดตั้งไม่ได้ก็ไหลไปรวมกันหมดเลยครับเดี๋ยวลองลุ้นนะครับไม่แน่ครับผมอะไรเกิดขึ้นได้ครับหมายธรรมชาติครับ ไปครับผม อ้าวมาเลยครับวันนี้เหงื่อแตกแล้วครับ นั่งอยู่เฉยๆก็เหงื่อแตกมืด ครึมๆมาคล้ายฝนจะตกครับ อยู่ตามพยากรณ์ในโทรศัพท์บอกมีฝนอยู่ครับ มองไปนู้นก็ครึมๆอยู่ครับผม โหร้อนจริงๆครับวันนี้ อันนี้ปลากินก็ ติดน่าจะติดตอยครับผมปล่อยไว้ก่อนครับผม ลองลุ้นกันต่อครับผม มังครับ พอเที่ยงมาน้ำเริ่มนิ่งแล้วครับผม ตั้งแต่ไม่มีปล่อยน้ำข้ามฟากมาเนี่ยครับผม แล้วน้ำก็ น่าจะนิ่งด้วยครับตั้งเบ็ดตั้งอะไรได้บ้างแล้วครับผม เช้านี่ไม่ได้แล้วครับพัดกระจุยกระจายหมดเลย ก็เริ่มนับหนึ่งใหม่แล้วครับเที่ยงนะครับ เหยื่อก็จะหมดแล้วครับผมเดี๋ยวลองลุ้นดูครับผม ลองปรับ ดูครับขว้างออกไปไกลหน่อย ว่าจะ พอมีตัวไหมครับผมไปลุ้นกันต่อครับ ครับผม ปลากาดำครับผม แม่นึกว่าปลากระมังครับ มาจนได้ครับผมประมาณเที่ยงครึ่งมาแล้วครับปลากาดำน่าจะไซส์ห้าหกขีดเลยครับผม ห้าหกเจ็ดขีดนี่ครับผม นึกว่าปลากระมังดึงตึกๆก็เลยเดินค่อยๆย่อง มายกอ่าพอจะยกขึ้นอ้าวหนักเหมือนกันนะครับปลากาครับ ห่างหายไปนานแล้วครับมาแล้วครับหนึ่งแต้ม นี่นึกว่าจะมีแต่กระมัง สามสี่แต้มเนี่ยได้ปลากา ต้มขมหน่อยๆสักสดน้ำ ตัวแล้วครับผมก็เดี๋ยวลองลุ้นก่อนครับ ชั่วโมง สองชั่วโมงว่าจะเป็นยังไงเหยื่อหมดแล้วครับผม มีติดไม้ติดมือนะครับต้มขมแล้วครับผม ไปลุ้นต่อครับ นะนะตอนนี้เวลาประมาณบ่ายโมงกว่าครับเกือบบ่ายสองครับ วันนี้ก็เหลืออีกชุดหนึ่งครับผม ลองลุ้นดูว่า หมดชุดนี้แล้วจะได้ตัวเพิ่มไหมครับน้ำเริ่มนิ่งครับผม แต่ปลาไม่เข้าครับมื้อเช้านี้ก็มีกิ๊กๆอยู่แต่น้ำแรงไม่ไหวครับผม น้ำลงแรงครับวันนี้น้ำมันหนุนขึ้นมาแล้วครับ เป็ดก็เริ่ม ตั้งลำได้ครับผมมื้อเช้านี้ไม่ได้ไหลแรง กลวยใหญ่ยังเข้ามาอยู่ครับเดี๋ยวลองลุ้นครับผมวันนี้ก็ ประมาณสามสี่แต้มนะครับปลากาไซส์ครึ่งโลตัวหนึ่งครับไอ้ต้มขมอยู่ครับผมปลากระมังกระทอดกรอบๆครับผมเดี๋ยวลุ้นอีกชุดสักชุดหนึ่งครับผมนะตอนนี้เวลาก็ประมาณบ่ายสองแล้วครับผม ภารกิจเฝ้าหมายครับวันนี้ก็คงเท่านี้ครับผม ก็ผลประกอบการก็ปลากระมัง สี่ห้าแต้มครับปลากาดำไซส์สักห้าหกขีด แต้มหนึ่งครับก็พอได้ต้มขมส่วนปลากระมังก็ทอดกรอบๆปลากากระสดน้ำครับผม ก็พอได้ทอดอยู่ครับไม่ถือว่าแห้วครับผมสภาพหมายก็ถือว่าโอเคครับแต่ช่วงเช้าน้ำมันแรงครับลมมันลงแรงครับผม มันตั้งคันไม่ได้ลงแรงมากเบ็ดวิ่งสายหมดบางทีก็ไปเกาะกิ่งมงกิ่งไม้รากไม้ใต้น้ำทำให้ติดได้นะครับผมแต่วันนี้โชคดีไม่ขาดนะครับผม ก็ส่วนพอสักห้าตั้งครึ่งวันแรกครับตั้งแต่แปดโมงยันห้าโมงเช้านี่ไม่ได้อะไรเลยครับ ไอ้กำมังจ๊อกๆแจ๊กๆน้ำก็แรงครับเปลี่ยนแต่เหยื่อครับน้ำแรงเหยื่อหมดเร็วแล้วก็สักห้าโมงมาก็เริ่มตั้งลำได้ครับแต่ป้ากระดันเงียบครับพอเบ็ดเริ่มตั้งลำได้ก็เงียบมี ปลากาดำขึ้นมาแต้มครับผม ก็ส่วนวันนี้ ก็คงเท่านี้ครับนาท่านใดที่เข้ามาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยครับเผื่อเผื่อหมายหน้าเราจะพาไปไหนจะมีตัวหรือเปล่าให้น่าชม ก็ลองติดตามมาดูครับส่วนวันนี้ลาไปก่อนครับเราเจอกันหมายหน้าครับ ไปก่อนครับผมสวัสดีครับ เจอกันใหม่ครับผม